สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะเป็น vlog วันเล่นหลังของผมนะครับ ก็มานั่งพูดก่อน คือช่วงนี้ช่วงพฤษภาฝนมันตกบ่อยมาก แล้วมันจะมีบางครั้งที่ผมแบบไม่อยากไปฟิตเนสเลย เพราะว่าขี้เกียจออกไปขับรถเจอฝนตก มันรู้สึกแบบชุ่มชื้นแล้วอยากนอนมากเลยทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีช่วงเวลาที่เหมือนอยากจะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าฝนตกแล้วมันทำให้เราแบบนอนต่อดีกว่าไหม ซึ่งผมตัดสินใจว่าจะซื้อ dip bar อยู่นะครับช่วงนี้คิดมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมเอาเงินไปลงกับตัวฟิตเนส ซึ่งผมสมัครฟิตเนสเพิ่มอีกหนึ่งปี ฟิตเนสที่ผมเล่นมันมีราคาที่ค่อนข้างถูก ผมก็เลยตัดสินใจซื้อในตอนนั้น ให้ทายว่า หนึ่ง ปีผมสมัครเท่าไหร่ อาจจะเป็นหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ไม่ใช่ครับ สี่พันแปดร้อย ถูกมากๆเลย ผมกลัวมากแบบวันไหนที่เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งเนี่ย มันจะไปกับแผ่นดินไหวหรือเปล่า อันนี้นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องลงทุนเอง ซึ่งใครที่ชอบการออกกำลังกายแบบแนว bodyweight ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับ dip bar ที่จะซื้อมาใช้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องใช้ของยิมไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีงบในการมาจัด dip bar นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็อาจจะจัด แต่ว่ามันค่อนข้างโอเคสำหรับอุปกรณ์ bodyweight หนึ่งชิ้น เราฝึกได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นท่า dip วิดพื้น หกสูง plank ได้หมดเลยนะครับ บาร์คู่คืออะไรที่แบบจบมากสำหรับสาย bodyweight อีกอย่างที่จะแนะนำก็คือบาร์วิดพื้นแบบที่พื้นอ่ะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีข้อดีที่สามารถวิดพื้นได้ลึกขึ้น มันจะมีระยะช่วงของหัวไหล่ ช่วงของแขนที่เราสามารถยืดไปได้สุดกว่าเดิมแบบผลัก คือวิดพื้นคือการผลัก แล้วพอเรามันสูงขึ้น อย่างเช่นเราเอาหนังสือหรือว่าอะไรที่มันหนาๆมาลองอ่ะ มันก็จะทำให้เราลงได้ลึกขึ้น ก็โดนอกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ปวดง่ายขึ้น เป็นการเพิ่ม progressive ในการวิดพื้น อ่ะ วันนี้ก็ไปเล่นหลังก่อน ท่าที่ผมจะฝึกวันนี้นะครับ เป็น Muscle Up Front Lever ทำไมถึงเปิดสองท่านี้ก่อน ระบบประสาทของเรานะครับ ยังทำงานได้เต็มที่นะครับ ถ้าเกิดเราไปเล่นพวก Lat Pull Down Deadlift ก่อน บอกเลยว่า Muscle Up ไม่ขึ้นแน่นอน สำหรับตัวผมที่ทดสอบมาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเล่นเป็น Deadlift สิบ เซต อ่า One Arm Dumbbell Row สิบ เซต แล้วก็สุดท้ายจะเป็นท่า Dumbbell Curl แล้วก็ปิดท้ายด้วย cardio ครับ ไปกันครับทุกคน ไปยิมดีกว่า ก็กลับมาแล้ว ออกกำลังกายเสร็จแล้ว วันนี้ไปชั่งน้ำหนักมา แล้วก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น ไม่ใช่น้ำหนักของน้ำด้วย แล้วก็ปริมาณไขมันเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมวะ เจ็ดจุดเก้า ไป เก้าจุดสี่ ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วง สองสาม วันมาเนี้ยผมนอนดึก แล้วก็ไปออกกำลังกาย สิ่งนี้ก็ cardio ก็ไม่เยอะ cardio ผมลดลงมาครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปผมจะเริ่ม cardio หกสิบ นาทีขึ้นไปแล้ว เพราะว่าอยากให้มันเฉลี่ยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นาทีต่อสัปดาห์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่น้ำหนักขึ้นส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่กะเพรา เพราะว่าผมผัดแบบใช้น้ำมันแล้วก็น้ำมันจากไข่แดงเนี่ยมันก็มี ซึ่งก็เยอะพอสมควร แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นน้ำแล้ว ก็คิดว่าน่าจะโอเคขึ้น แล้วก็ปริมาณคาร์บลดลง ซึ่งถ้าเกิดจะ maintain น้ำหนักนะครับ ให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่กินเกิน ที ดี อี อี ไม่เยอะมากนะครับ หรือว่าประมาณค่า บี เอ็ม อาร์ ที่เรา เอ่อ กะกะไว้อะ อาจจะเกินมาหน่อย แต่ว่า ที ดี อี ก็ให้ดูในสัดส่วนที่เราออกกำลังกายมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เน้นไปที่การนอนเป็นหลัก ซึ่งผมนอนไม่ถึงนะครับ คุณภาพการนอนไม่ค่อยดีนะครับ ร่างกายของเราจะมีสัญญาณที่เป็นนาฬิกาชีวิตในการตื่นนอน สมมุติว่าถ้าเกิดเรานอนไม่เป็นเวลา อย่างเช่น นอนสี่ทุ่มอีกวันตื่นมาแปดโมง อีกวันนอนเที่ยงคืนตื่นสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็จะงงนะครับว่าควรตื่นเวลาไหน พอเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็จะเกิดผลกระทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิด เครียด กินเยอะขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดเรานอนน้อย หิวง่าย ซึ่ง สองสาม วันมาเนี้ยผมรู้สึกตัวเลยว่าผมหิวง่ายมาก คือเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอยากกินขนมมากนะครับ ก็เลยซื้อมากิน เหมือนมันห้ามใจตัวเองไม่อยู่นะ แต่พอเราเริ่มกลับมานอนปกติแล้วก็นอนให้ได้เวลาเดิมตลอดเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยหิว แล้วก็กินเท่าเดิม แต่ใช้พลังงานเยอะขึ้น เพราะเราไป burn เยอะขึ้น ออกกำลังกายหนักขึ้น ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็กลับมากินข้าว โดยที่วันนี้ผมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของการทำท่า Muscle Up ผมหยุดทำ Muscle Up ไป หนึ่ง วัน สอง วันได้ พอผมหยุดออกกำลังกายตอนวันจันทร์ แล้วก็วันอังคารก็ไม่ได้เล่น Muscle Up เลย เพิ่งมาทำวันพุธ ซึ่งเป็นวัน Pull Day ก็ดึงขึ้นไปปุ๊บ มันก็มีโมเมนต์ที่แบบปกติอะผมอาจจะดึงชนคานบาร์ข้างบน แล้วมันจะไปโดนลิ้นปี่ แต่ครั้งเนี้ยไม่โดนเลยทุกคน แล้วผมก็รู้สึกว่าตอนที่ผมใช้ band อะมันดึงขึ้นไปง่ายมาก จากปกติ band สีเขียวที่ผมใช้เป็นประจำอะ มันแทบจะช่วยผมน้อยมากๆ แต่พอเราใช้โมเมนตัมช่วยใช่ไหม แล้วก็ใช้น้ำหนักจากยางช่วย ผมดึงขึ้นไปง่ายมาก จากที่เมื่อก่อนสีเขียวอะ คือยังทำยากอยู่ แต่พอเราเริ่มจับจังหวะได้แบบข้อมือแข็งแรงเหมือนได้ recovery วันสองวันเนี่ย เราก็ทำได้ง่ายขึ้น เหมือนระบบประสาทอะไรเงี้ยมันพัฒนาขึ้นเยอะกว่าเดิม ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ออกกำลังกายหนักนะครับ ผมก็แนะนำว่าควรพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ควรมีวันพักอย่างน้อยเออ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ก็ยังดีนะครับ อย่าหักโหมเล่นเยอะนะครับ คือร่างกายของเราอ่ะ มันเพิ่มกล้ามเนื้อตอนที่เราอยู่นอกยิม แล้วก็ตัวการฟื้นฟูกินโปรตีนอะไรเนี่ยพยายามกินให้ถึงนะครับ อาจจะกินเกินเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราออกกำลังกาย เรา cardio เรานอนหลับเนี่ย มันก็เป็นการ burn พลังงาน หรือว่าเดินขึ้นรถ เดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการ burn หมดเลยนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปเครียดว่าเราจะต้องกินน้อยนะครับ เพื่อที่จะเอ่อปั้นซิกแพคขึ้นมานะครับ มันจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดเรากินน้อย แล้วก็ต้องไปฝืนกิน พอเรากลับมากินเยอะกว่าเดิม มันก็ทำให้ fat เพิ่มขึ้น ร่างกายมันก็ไม่จดจำนะครับ คือค่อยๆปรับระดับไปนะครับ อันนี้ก็คือคีย์สำคัญของวันนี้นะครับ ที่ผมรู้ว่าน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆควรจดบันทึกหรือว่าถ่ายอาหารก็ได้ ถ่าย body ของเราก็ได้ อืม ซึ่งถ้าระยะสั้นๆ หนึ่งถึงสอง วัน อ่า อาทิตย์ สอง อาทิตย์ มันจะเห็นผลน้อยมากๆนะครับ ว่าแบบเราอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจดทุกวันแล้วแบบใส่ใจใส่รายละเอียดลงไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าบางทีมันอาจจะบวมไม่เยอะ บวมนิดบวมหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆปรับกันไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Vlog วันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่จะลอกโปรแกรมไปก็เอาไปทำได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกครั้งนะว่าผมเล่นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณครับ